คุณผู้ชมครับเวลาต่างชาติเขาจะไปลงทุนที่ประเทศไหนก็ตามนะครับเขาก็มองดูในปัจจัยต่างๆครับว่าการลงทุนของเขานั้นจะคุ้มค่าและมีความมั่นคงมากมายเพียงไหนนะครับคราวนี้มองมาที่ประเทศไทยหลายคนเป็นห่วงเหลือเกินครับว่าประเทศไทยเนี่ยต่างชาติจะไม่มาลงทุนนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นคำพูดนะเป็นวาทะนะเป็นบ้านเมืองเผด็จการมีทหารเข้ามาครอบคลุมกลัว
ลุงตู่เข้ามาจากการเลือกตั้งอย่างชัดเจนตามครรลองของรัฐธรรมนูญ
เออ ครับ
100% ไม่มีอะไรที่ขัดเลยนะ
อืม
แล้วการบริหารก็เป็นหลักประชาธิปไตย
ครับ
ทีนี้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเนี่ย เราต้องมองดูเขาไม่ได้บอกว่าปีไหนจะทำอะไรไม่ใช่
อืมไม่ใช่
ไอ้ปีไหนจะทำอะไรนั่นคือแผน
ครับ
แต่เขามองภาพรวม
ครับ
นะคะอย่างเช่น เราต้องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างนี้เป็นต้น
โอเคคนต้องพร้อม
ถูกต้อง
ครับ
เราจะต้องพัฒนาเรื่องการทำงานของราชการอันนี้ก็
อืม ระบบต้องได้
เห็นไหม
ครับ
และในขณะเดียวกันเราต้องพัฒนาโลจิสติกของเราเพื่อสร้างศักยภาพในการแข่งขัน
ครับ
นี่คือสิ่งที่ถ้าเกิดไปดูเนื้อในเนี่ยมันจะมีเรื่องเหล่านี้หมดเลย แล้วก็วางไว้ 5 ปี
ครับ
นะเราก็จะพัฒนาโครงสร้างต่างๆพอปีที่ 6 ถึงปีที่ 10เนี่ย เราจะเข้าเป็น Digital Country Phase 1นะคะก็แปลว่ามีคนเริ่มเข้ามาแล้ว เราก็จะมีดิจิทัลนู่นดิจิทัลนี่นะ digital education ซึ่งเราใช้ตัว E นะ
ครับ
E education E government E society E industry E commerce อะไร
ครับ
เราก็จะพยายามตามพอไปปีที่ 10 ถึงปีที่ 15 มันก็จะเป็น Digital Thailand Phase 2 ตรงนั้นน่าจะมีความสมบูรณ์ละ
ครับ เออแต่จริงๆเนี่ยพอพี่พูดมาแบบนี้เนี่ยเห็นภาพเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเนี่ยก็เริ่มมาแล้วตาม
นะครับ
E ต่างๆเลยนะ
ถูกต้อง ตอนนี้เรามี education เรามีe-medicine
ครับ
นะเรามี e-government เรามี e-commerce เรามี e-industry
ครับ
สารพัด e เนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะสมบูรณ์ พอปีที่ 16 ถึงปีที่ 20 เราจะกลายเป็น leading digital country เราจะเป็นประเทศดิจิทัลชั้นนำของโลก
ครับ
นะครับหมายความว่าทัดหน้าเทียมตาคนอื่นเขา ศักยภาพการแข่งขันเต็มที่และในแผนเนี่ยเขาจะมองเลยว่า เราจะต้องเลือกว่าเราจะแข่งขันอย่างไร
อืม
ประเทศไทยเรานั้นจะเป็น Creative Economy
นี่เรื่องของแบบ
เราจะเป็นเศรษฐกิจที่เน้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์
สร้างสรรค์ ครับ
เพราะว่าเราสู้ทางด้านเทคโนโลยีก็ลำบากเพราะว่าเกาหลีจีนไต้หวันนะคะญี่ปุ่นไปไกลละ เราจะสู้ด้วยสินค้าโภคภัณฑ์โอ้โห
อืม
จีนผลิตสินค้าคุณภาพแล้วถูกกว่าเราเยอะ
ต้นทุนต่ำใช่ครับ
แต่เรามีเรื่อง creativity นะเรามีการแพทย์เรามีการท่องเที่ยว
ครับ
นะเรามีเรื่องของการแปรรูปสินค้าเกษตรนะคะเรามีงานศิลปะหัตถกรรมต่างๆสิ่งเหล่านี้เราถือว่าเราสร้างความโดดเด่นได้ตอนนี้นายกรัฐมนตรีเองก็ให้ความสำคัญกับซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
นะคะ ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยทุนทางธรรมชาติ ประกอบด้วยทุนทางวัฒนธรรม ประกอบด้วยทุนทางด้านประวัติศาสตร์ และประกอบด้วยทุนทางด้านของชาติพันธุ์ต่างๆ ที่มีอยู่
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้เราใช้เป็นเครื่องมือ ในการจะเดินหน้าสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน และ 20 ปีเราหวังว่าเราจะเป็นเช่นนั้น
ครับ
เราจะหลุดจากกับดัก 3 กับดักที่เรามีอยู่นะ
กับดักที่เราบอกก่อน
กับดักอันแรกคือเราเป็นประเทศรายได้ปานกลางระดับสูงมานานแล้ว
ครับ ครับ
ยังไม่เป็นประเทศรายได้สูงสักที ต่อไปเราจะเป็นประเทศที่มีรายได้สูง
ครับ
นะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่มีสมดุลระหว่างการพัฒนาประเทศกับการดูแลรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ต่อไปนั้นเราจะทำเรื่องนี้
ผนวกเข้าไป
เราถึงได้มีคำว่า BCG ไง
ครับ
นะคะ Bio ก็คือดูแลเรื่องชีวภาพ C ก็คือ Circular การหมุนเวียนมาใช้ Green ก็คือการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะแก้กับดักตรงนี้ว่าเฮ้ยที่เราพัฒนาทีไรทรัพยากรเสียหายแล้วพัฒนาทีไรสิ่งแวดล้อมคุณภาพเสีย
ครับ
ต่อไปนี้จะไม่เป็น แล้วก็สุดท้ายก็คือว่า เราเนี่ยติดกับดักเรื่องของความเหลื่อมล้ำการกระจายรายได้ที่ดูไม่เป็นธรรม นี้ต่อไปนี้เนี่ยจากคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่า inclusive economy
ครับ
ก็คือเศรษฐกิจที่ดึงทุกคนเข้าร่วมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ไว้ข้างหลัง
เห็นไหมนี่แหละค่ะคือแนวทางที่ลุงตู่วางเอาไว้
ครับ
ที่จะทำให้ประเทศชาติของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองพัฒนาโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเมื่อเป็นเช่นนี้ทุกคนพอใจกับความเป็นอยู่
ครับ
มั่นคง
นี่
ในขณะเดียวกันทุกคนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับมั่งคั่ง
มั่งคั่ง และในขณะเดียวกันเรารักษาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืน
ยั่งยืนเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี หรือว่าแผนการต่างๆแผนปฏิรูปประเทศเท่านั้นครับคนไทยด้วยกันเนี่ยแหละครับถ้าเกิดว่าเรามีความเข้าใจนะครับแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันเชื่อได้แน่เลยครับว่าไม่ถึง 20 ปีเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ